ก็คลิปแนวนี้นะครับเราก็อยู่กับการอัปเดตแนวโน้มของตลาดคริปโตนะครับก็จะเป็นเหรียญอย่าง BTC นะครับ ETH OP XRP แล้วก็ Dogecoin เอง ก็จะเป็นการอัปเดตแบบค่าเงินบาทแล้วก็ค่าเงิน USDT นะครับก็ฝากคุณผู้ชมเนี่ยกดไลค์แล้วก็ติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวของ Bitcoin กันก่อนเนาะเมื่อวานนี้นะครับเราเนี่ยก็มีการวางออเดอร์ไว้นะครับตรง 36,714 นะครับตลาดเนี่ยก็มีการปรับตัวย่อลงมาให้นะครับตอนกลางคืนเนาะแตะเสร็จนะครับตลาดก็ดีดตัวขึ้นเลยนะครับซึ่งเราก็ได้มาจากชุดของ Order Block ชุดนี้นั่นเองนะครับก็หลายๆคนก็คงจะกำไรกันแล้วนะครับก็ดีใจกันด้วยเนาะก็ใครกำไรแล้วนะครับก็ฝากเข้ากลุ่มกันด้วยเดี๋ยวเราไปดูกลุ่มเรากันก่อน เราก็จะมีทั้งกลุ่มของ Telegram นะครับแล้วก็กลุ่มของ LINE นะซึ่งทั้ง2กลุ่มเนี่ยจะเป็นการส่งแนวโน้มเหมือนกันนะครับแต่ว่าบางคนเนี่ยใช้งานแอป Telegram ไม่เป็นเนาะมีค่าบริการเพียง500 บาทต่อปีเท่านั้นนะครับซึ่งเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็ตกแค่เดือนละ 30-40 บาทเท่านั้นเองคุณผู้ชมมันถูกมากเลยนะ แล้วก็ในกลุ่มนะครับที่เราส่งกันไปเนาะกับแนวโน้มของ Bitcoin นะครับที่รอย่อบายนะครับตลาดก็ลงมาแล้วก็ดีดขึ้นเลยนะครับก็จะมีกลุ่มในการพูดคุยกันด้วยนะซึ่งคนในกลุ่มก็บวกกันไปนะครับ คนนี้ก็บวกไปเยอะนะ300กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับก็ใครสนใจนะครับอยากเข้าร่วมกลุ่มเนี่ยก็สามารถติดต่อไลน์มาได้นะครับเดี๋ยวก็จะมีการเปิด Copy Trade ด้วยนะครับก็เป็นการเข้าแนวโน้มแบบของผมนี่แหละนะครับแต่ว่าผมเข้าให้อัตโนมัติไง ไปเดี๋ยวเราไปดูการวิเคราะห์ฮะ แต่นั่นแหละครับถึงผู้ชมจะเห็นว่าผมเนี่ยเข้าออเดอร์ได้เยอะแบบนี้แต่ว่าบางครั้งเนี่ยมันก็ไปผิดทางมันก็จะไปผิดทางทุกตัวเหมือนกันนะถ้ามันไปถูกทางนะครับมันจะไปถูกทางทุกตัวนะเพราะว่าตัวของ Bitcoin เนี่ยมันเป็นตัวหลักนะครับอันนี้ใครที่เล่นหลายๆตัวในกลุ่มเนี่ยก็ต้องระวังกันด้วยนะครับซึ่งส่วนใหญ่ผมก็จะเล่นแค่ตัวของ Bitcoin กับ Ethereum เท่านั้นแหละ นะครับเพราะว่าตัวอื่นๆเนี่ยมันสวิงแรงนะครับคุณผู้ชมต้องระวังกันด้วยเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวของ Bitcoin นะครับว่าปัจจุบันตอนนี้เนี่ยมันเป็นอะไรนะครับทำไมมันยังไม่ขึ้นไปต่อนะครับจริงๆถ้ามันขึ้นต่อนี่มันทะลุหายนะคุณผู้ชม แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันติดนะครับในโซนของ แท่งเทียนแท่งนี้นะครับใน time frame 4 ชั่วโมงเนาะมันติดชุดนี้อยู่นะครับมันเจอแรง sell เข้ามา ก็เลยมีผลทำให้ย่อนะครับเนื่องจากตัวของทองคำมันขึ้นด้วยแหละนะครับคนก็เลยแห่ไปเล่นทองคำกัน นะครับตัวของ Bitcoin ก็เลยไม่ค่อยจะมีแรงขึ้นไปสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าข่าวดีนะครับถ้าวันนี้มีข่าววันนี้มีข่าวนะครับถ้าเกิดว่าข่าวมาดีนะครับแล้วมีคนเล่น Bitcoin นะตลาดก็จะทะลุไฮนะครับ ตลาดจะทะลุไฮเนาะเพราะว่ามันมีการเทสนะครับตรงนี้ นะครับ2สวิงนี้เนี่ยมันทำสวิงพอๆกันนะครับมีโอกาสที่จะเกิดเป็น liquidity หรือไม่เกิดก็ได้นะครับแต่ว่ามีโอกาสเกิดสูงมากอะเพราะว่ามันเกิดการช็อคบริเวณโซนนี้นะครับผมก็เลยคิดว่าถ้าข่าวมันดีนะคืนนี้ มันขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะแต่ว่าคุณผู้ชมจะบายตรงโซนนี้เลย ก็ยากนะครับก็คงไม่ได้หรอกนะครับเพราะว่ามันก็เสี่ยงเกินไปใช่ไหมถ้าเกิดว่าข่าวทุบมันก็หลุดสวิงนะคุณผู้ชม ก็หลุด swing low นี้เลยนะ หลุดออกจาก trend line นะครับแล้วก็ไหลลงต่อเลยนะ อันนี้ก็ต้องระวังกันด้วยนะถ้าใครที่ตกรถนะครับก็ต้องรอ นะครับถ้าใครไม่อยากตกรถเข้ากลุ่มผมนะ <laughs> ขายของอย่างเดียวนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดตามหลักการกันบ้างเนาะ อ่ะหลังจากนะครับตลาดมันมีการ pull back ลงมาเนาะตอนนี้มันก็มีการ ปรับตัวนะครับเป็น sideway up ขึ้นมานะครับแล้วตอนนี้เนี่ยมันก็มาแตะแนว Fibo 0.886 นะครับโดยปกตินะครับถ้ามันจะขึ้นต่อเนาะเนื่องจากมันเกิดการ CHoCH นะครับ มันสามารถขึ้นไปแตะแถวๆ 39,500 ได้นะครับก็ใครที่หวังแนว 40,000 เนี่ยก็ยังมีหวังอยู่นะครับแต่อาจจะขึ้นไปไม่ถึง 40,000 นะ 39,500 เนี่ยก็เป็นแนวต้านของแนว Fibo 1.618 แล้วนะครับ 1.618 เนี่ยมันเป็นแนวที่สำคัญมากๆนะครับอย่าง 0.618 2.618 อะไรพวกนี้เนี่ยมันเป็นแนว Fibo ที่มีนัยสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ระวังแถวๆนี้กันด้วยนะ ประมาณนี้คุณผู้ชมนะก็มีโอกาสขึ้นต่อนะครับแต่ว่าผมก็ปิดไปแล้วแหละ ตั้งแต่ที่ชนโซนแล้วมันไม่ขึ้นต่อนะครับมันเกิด divergence ผมก็เลยปิดไป ประมาณนี้ถ้าจะรับใหม่ก็ต้องรอการฟอร์มตัวนะครับจริงๆถ้าตอนนี้เนี่ยมันยังขึ้นอยู่ใช่ไหมมันยังเป็น up อยู่ นะครับถ้ามันยกนะครับแล้วทะลุ high นี้ได้นะ เราก็จะมารอเล่นก้อนนี้แหละ ก็จะมารอที่โซนนี้แทน นะครับก็ต้องรอดูครับคุณผู้ชมว่ามันจะทะลุได้ไหม นะครับถ้าทะลุไม่ได้ก็ต้องรอนะครับต้องรอต่อไป เพราะว่ากระโดดเข้าเลยมันก็เสี่ยงเกินนะครับ ไหนลองไปดูของเงินบาท ว่าเงินบาทได้เข้าเขาไหมโอ้ได้เข้านะเงินบาทก็เข้าไปนะครับตรง 1,296,500 เนาะก็เงินบาทนะครับมัน ขึ้นได้แค่นี้นะครับก็แบ่งๆปิดไปบ้างนะครับได้ถึงสักเปอร์เซ็นต์ไหมเนี่ย น่าจะถึงเปอร์เซ็นต์อยู่นะ โอ้ประมาณ 2% กว่านะครับ ก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะครับกับฝั่งเงินบาทเนาะก็เดี๋ยวผมปิดออกก่อนเลยแล้วกันเนาะ ต่อไปนะครับตัวของ Ethereum นะครับ Ethereum เนี่ย มัน ย่อไม่ถึงจุด buy นะครับผมก็เลยมีการเปลี่ยนให้ในกลุ่มเนี่ยมาเล่นฝั่ง sell แทนนะครับ ในกลุ่มนะครับผมเนี่ยก็เปลี่ยนมารอสับ sell แทนนะครับตั้งแต่ตอน5โมงเนาะตอนแรกส่งให้สมาชิกไปตั้งแต่8โมงแล้วนะครับ Ethereum เนาะตอนแรกรอ buy นะครับแต่เหมือนว่ามันจะ ไม่ย่อให้ buy นะครับก็เลยรอ sell แทนนะครับตอนนี้มันก็ย่อ มันก็จะประมาณนี้คุณผู้ชมนะครับกับ future เนาะมันติดตัวชุดของ order block ชุดนี้นะครับมันก็เลยมีการย่อลงมานะครับ supply มันแข็งตรงโซนนี้ นะครับพอย่อลงมาเนี่ย มันน่าคิดนะว่ามันจะขึ้นต่อไหมจริงๆนะคุณผู้ชมมันถ้าจะรับอะตรงโซนเนี้ยมันน่ารับนะครับ ประมาณ 1968 เนี่ยเพราะว่าตลาดตรงนี้เนี่ยมันเกิดการ เปลี่ยนเทรนนะครับเกิดการ CHoCH เนาะพอเกิดการ CHoCH นะครับตลาดเนี่ยมันจะย่อนะครับหา demand zone นะครับที่ทำให้มัน CHoCH นะครับก็จะเป็นโซนนี้ ก็น่าจะย่อลงนี่ก่อนนะครับรอดูด้วยนะคุณผู้ชมว่าการลงมาเนี่ยมันทิ้งดิ่งนะครับหรือว่าลงมานะครับแล้วเกิด divergence ก่อน RSI ยกตัวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยก็น่า buy เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมมาสอนเทคนิคในการเข้าออเดอร์ให้นะบางคน แค่ตั้งตามผมเฉยๆนะครับไม่ได้ดูว่ามันลงแรงมันเกิด divergence ไหมหรือว่ามี T-div ไหมนะครับบางคนก็แค่เข้าไป นะครับบางครั้งก็เสี่ยงเกินไปนะคุณผู้ชม นะครับก็ควรจะมีเทคนิคในการเข้าออเดอร์ของเราเนาะ แต่ยังมองว่ามันน่าจะ up ขึ้นครับ ย่อแล้วก็งัด buy ขึ้นนะครับ ประมาณนี้ นะดูเรื่องของข่าวของอะไรด้วยนะคุณผู้ชมนะครับไม่ใช่เรา ไปแบบตั้งออเดอร์รอแล้วไม่ได้นะ ของเงินบาทก็ขึ้นมาติดนะครับติดโซน แนวของบล็อกชุดนี้เหมือนกัน นะครับก็ยังไม่ผ่านคุณผู้ชมมีการ ย่อลงมาแต่ว่าจริงๆมันต้องขึ้นถึงนี่นะ ต้องขึ้นมา test ชุดนี้เลยแต่ว่านั่นแหละครับเงินบาทกับเงินดอลลาร์มันไม่เหมือนกันนะครับค่าเงินมันแกว่งไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยถ้าเงินบาทมัน ย่อก็น่าจะต้องเป็นแถวๆนี้นะครับประมาณ695อะไร69,500ก็คือถือว่าเป็นแนวที่น่าสนใจนั่นแหละ นะครับตัวของ OP นะครับก็ ยังไม่ถึง TP นะ ยังไม่ถึง TP นะครับมันเป็น มันดูโซนยากนะตัว OP เนี่ยมันแท่งสวิงมันเยอะนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยมันดีขึ้นไปนะครับเจอโซน sell อีกแล้วนะครับใครที่ตกรถก็คงจะได้ sell กันไปใช่ไหม เนี่ยครับแตะโซน sell ปุ๊บเนี่ยมันก็โดนแรงเทขายนะครับก็ลงมาตาม Bitcoin จะถามว่า มันน่าขึ้นไหมมันน่าขึ้นนะเพราะว่าใน time frame ย่อยเนี่ยมันเกิดการ CHoCH อยู่แล้วนะครับ CHoCH ปุ๊บ แต่ว่าตรงนี้มันเกิดการ change of character นะ ก็ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ว่าในเทรน4ชั่วโมงมันเป็น down แล้วครับ ถ้ามองดูก็คือ down นั่นแหละคุณผู้ชม นะครับย่อลงเรื่อยๆ นะก็น่าจะลงมานะครับน่าจะถึง TP 1.571 ได้นะครับ 1.571 เนี่ยก็จะเป็นแนวรับนะครับมีโอกาสที่มันจะลงมานะครับให้เกิดไดเนาะ แทงไปนะครับให้ชน trend line แล้วก็รอมันเสียทรงค่อยงัด buy ก็ได้อันนี้จะปลอดภัยกว่านะครับ ต่อไปนะครับ OP แบบ THB ก็แนวรับ 55.73 นะครับ ต่อไปครับ XRP โอ้ ทั้ง <laughs> sell ทั้ง buy นะคุณผู้ชม เราก็ได้ทั้ง sell ทั้ง buy เหมือนกันนะ ตอนที่มันลงมาแตะตรงนี้นะครับผมก็บอกให้คุณผู้ชมเนี่ยถ้าขึ้นไปก็ sell ลงมานะครับเนื่องจากมี order block ชุดนี้เนาะ มันลงมานะครับก็ลงมาหาแนวรับเราแล้วก็ดีดขึ้นมาใหม่ ถามว่าขึ้นได้ไหม โดยที่ผมมองตอนนี้นะ มันบอสด้านล่างคุณผู้ชม น่าจะลงต่อ เอาเนื้อเทียนดีกว่า น่าจะลงต่อแหละนะครับน่าจะไม่ไหวฮะ น่าจะลงต่อ ต้องรอเสียทรงครับ อย่างน้อยก็ควรจะ break high เนี่ย ถ้าสูงกว่า 0.6499 ได้ก็มีโอกาสที่มันจะย่อ buy ครับ ถ้ามันสูงได้ก็รอมันย่อ buy ดีกว่า ตอนนี้ก็ยังไม่เหมาะนะครับ ประมาณนี้ เงินบาทได้เข้ากันไว้บ้างไหมเนี่ย ทำไมเงินบาทมัน กราฟแปลกๆถ้าเงินบาทนะครับก็อยู่ในโซน buy นั่นแหละ แต่คุณผู้ชมมันก็ต้องระวังเรื่องของตัว Bitcoin ว่ามันจะสามารถขึ้นได้ไหม จริงๆมันควรขึ้นนะตัว Bitcoin แต่ว่าถ้ามันลงขึ้นมาเนี่ยตัว XRP เนี่ยมันก็ลงต่อนะ อันนี้ก็ต้องระวังกันด้วยเนาะ ถ้าเราจะ buy เราก็ต้องเตรียมใจนะครับ ถ้าเกิดว่า หลุดโลเนี่ยก็น่าจะต้องยอมแพ้แล้วนะครับ ประมาณนี้ ต่อไปนะครับ Dogecoin นี่อะไร อ๋อ ผมวางออเดอร์ชุดนี้ไว้นี่วะ ขึ้นไม่ถึงนะ ลงต่อไปแล้วนะครับ ตรงนี้เกิดการบอสไปแล้ว ยังลงต่อได้คุณผู้ชมนะ ต่อไปตรงนี้คือโซนแนวต้านครับ ตรงนี้คือแนวต้านของ Dogecoin นะครับ ก็ยังคงลงเรื่อยๆนะ เดี๋ยวต้องรอกลับฐานก่อนคุณผู้ชม ไม่งั้นมันมีโอกาสหลุดเยอะครับ มันสามารถดูโซนให้คุณผู้ชมได้นะ แต่ว่ามันมีโอกาสหลุดมากกว่า DOGE THB ยังลงต่อนะครับ มันก็เหมือนกันนี่หว่า โอเคคุณผู้ชมนะครับ ตัวของ Dogecoin ก็ยังมีโอกาสที่มันจะลงต่อเนาะ เนื่องจากเกิดการบอสนะครับ โอเค ก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะ วันนี้สวัสดีทุกคนนะครับ